สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม LineRangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Ranger ตัวหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่าไอเฮียเนี่ย Fungus Fairy Fungus Fairy Sally นั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็พุ่งตรงว่า อัพมาเพราะว่าไม่รู้จะอัพตัวไหนมาใช้จริงๆครับผม ตอนแรกเนี่ยผมสุ่มกาชาไป 600 ruby นะครับผมใน live stream ล่าสุดก่อนหน้านี้นั่นเอง ก่อนหน้าคลิปนี้นะครับผม ก็เกลือนั่นเองนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่เกลือเนี่ยก็คงไม่หยิบตัวนี้มาอัพอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันขาดตัวจัดการแนวหลังนะครับผม ผมก็เลยต้องหาตัวที่มันแบบ จัดการได้ เอามาใช้แก้ขัดก่อนนะเข้าใจไหมซึ่งก็เจอตัวนี้อยู่ในคลังนะครับ ก็เลยอัพแม่งเลยแล้วกันนะครับผมไม่สนใจตัวใหม่แล้ว แล้วก็ ไม่แคร์ด้วยนะครับผม คืออย่างที่ผมบอกไปนะ ถ้าสมมุติว่าผมเล่นไม่ไหว ผมก็ มี 2 ทางเลือกก็คือสร้าง ID ใหม่กับเลิกเล่นเกมนี้แล้วไปเล่นเกมอื่นแทนนะครับ ผมไม่แคร์นะ ผมไม่แคร์อยู่แล้วนะครับผม คือ rate มันจะเหี้ยขนาดไหนผมก็คงต้องเล่นต่อ แต่ถ้ามันแย่จริง ผมก็คงต้องเลิกเล่นนะ เพราะว่า คือมันไปต่อยากไงนะครับผม คือผมทำช่อง YouTube อะนะ ผมก็ไม่อยากให้มันมีอะไรที่มันแบบติดขัดอะไม่งั้นมันจะน่าเบื่อนะครับผม ก็ถ้าใครติดตามมาจะรู้ว่าตอนนี้คอนเทนต์ผมมันค่อนข้างจะ drop ลงจากเมื่อก่อนเยอะมากนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมต้องหาเกมใหม่เล่นนะ ถ้าสมมติว่าผมยังเกลืออยู่อย่างนี้อีกนะฮะ เพราะว่าถ้าผมไม่มี Ranger เนี่ย ผมก็ไปยืนลีกเพชรไม่ได้สักทีฮะ ผมจบลีกเพชรได้ก็จริง แต่ได้แค่เพชร3ไง เพชร2ผมจบได้นะ แต่ผมไม่ได้ว่างเล่นขนาดนั้น ผมอยากจะแบบให้มันกลับมาเหมือน ID เก่าผมอะแต่ ID เก่าผมมัน กว่าจะถึงจุดนั้นได้มันยากไง นะครับ ผมก็หัวเสียเป็นเหมือนกันนะ มันก็เลยทำให้ผม มันมีทางเลือกให้ผมแค่เนี้ยนะครับผม แค่2ทางเลือกเนี้ย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วว่ะ มันมี3ทางเลือกดิ ก็สร้าง ID ใหม่กับเลิกเล่น แล้วก็ไปหาเกมอื่นเล่น อันนี้คือ3ทางเลือกที่ผมคิดอยู่ในสมองผมนะ ซึ่งไอแนวทางที่3เนี่ยเป็นไปได้สุดแล้วก็คือไปหาเกมอื่นเล่นดีกว่า เช่น7บาปอย่างเงี้ย เกนชินผมก็มี เกมในคอมผมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ Sea of Thieves นี่ก็เป็นคอนเทนต์ที่กำลังจะทำกับเพื่อนในวันฮาโลวีนมั้ง ถ้ามันลดราคานะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ลดยังไงผมก็ซื้อมาเล่นอยู่แล้วนะ ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมปล่อยตัวโคนี่ออกไปก่อน บามาตะ ปั๊บ โอเค skill ป้ายติด stun ตัวเดียวเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวให้มันแก้ตัวหน่อยนะครับ ผมจะดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ แต่มันมิดบ่อยไปไหม มิดบ่อยไปนะ งั้นเดี๋ยวเราปล่อยแบบปกติดีกว่านะครับ แล้วเราจะมาดูว่า skill ของพี่แกเนี่ยจะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะ คือเราต้องมีตัวชนไง นี่ครับ อันนี้เป็น stun ของเมลิโอดัสนะ คือยังเห็นอะไรได้ไม่ชัดนะครับ เพราะว่า stun เนี่ยมันก็ตะลุมตุมบอลกันนะครับผม โอเคนะครับ คือยังไม่ได้เห็นอะไรมากนะ คือ stun เนี่ยนะครับ มันก็จะ ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับผมไม่ต้องคือเดี๋ยวผมลองไปเล่นใน stage หลักด่านยากสุดดีกว่านะอันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับผม ไหวไหมไม่รู้นะครับผมแล้วก็ไม่เอาเพื่อนมาช่วยด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นเองดูนะ โอเค unit บินฝ่ายตรงข้ามผมรู้สึกว่าจัดการไปมันจัดการไม่ได้อะ <laughs> งั้นเราไม่ต้องไปยุ่งนะ ผมว่ามันไม่ไหวว่ะ <laughs> ผมว่ามันไม่ไหวว่ะ จริงๆนะ ผมว่ามันไม่ไหวฮะ คือมันเล่นยากมากอะ ดูด้านหลังนะครับติด stun ไหมก็ไม่มีนะ เดี๋ยวลองใหม่ดีกว่านะเดี๋ยวลองใหม่แล้วกัน รอบนี้จะลองรีบกด buff อมตะดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคเรามาดูกันชุบ buff อมตะไปเลยนะครับ Ranger จะได้ยืนกันเยอะๆนะ ผมกดทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ผมใส่เกียร์ลดแร่ให้มันนะฮะไอตัวแซลลี่เห็ดพิษนะครับผม มันก็เลยค่อนข้างจะใช้แร่น้อยแต่ว่าเลือดอะไรเงี้ยมันจะน้อยนิดนึงนะไม่ได้ใส่โล่ให้มันไง โอ้พี่แกตายหมดเลยนะครับผมโอเคช่างมันละกัน คือฝ่ายตรงข้ามมันมี unit บินไงนะครับมันก็เลยมาจัดการในหลังหมดเลยนะโอ้โหเฮียตีป้อมทีเดียวแตกเลยสัส skill แรกนะครับผมจะเป็นการcancel enemy invincibility นะครับผม skill ก็คือเป็นการทะลุอมตะนั่นแหละนะครับผมแล้วก็มีการยกเลิก buff ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการ stun 10 วินะครับผม10 วินี่คือ cooldown นะ แล้วก็ skill ที่2นะครับผม Fairy Dust นะครับผมอันนี้ก็จะปล่อย Spores เหรอ นะครับผมแล้วก็อันเหมือนเป็น skill buff นะครับผมนะครับเป็น skill buff นะฮะ อันนี้มันกี่จุดก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าอันนี้น่าจะเป็น skill หมู่หรือเปล่า heal หมู่หรือเปล่าวะหรือว่าให้หรือ heal ให้ตัวเองไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนละกันไม่ได้สังเกตด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยมาสังเกตกันนะเดี๋ยวเรามา หาทีมที่แบบ ทีมนี้แล้วกันนะครับอาจจะมีซากุระที่มา up max แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยรอบข้างอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะ โอเคเรามาโฟกัสนะครับน่าจะเล่นได้แค่4ตานะเพราะว่าขาดขนนกอันหนึ่งนะฮะ <laughs> ขาดอันหนึ่ง นี่ครับโอ้โหติด stun นะเห็นไหม เห็นปะเมื่อกี้ชัดเจนนะฮะ ชัดเจนสุดๆนะครับผม โคตรชัดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอ stun สวยๆ stun หน่อยสวยๆหน่อยลูกขอแบบจัดหนักจัดเต็ม ไม่รู้ติด stun ใครกันแน่นะ ฮะ ปรับอมตะไปแล้วกันนะครับผมไม่อยากให้ Ranger ตายเยอะนะฮะ โอเคติด stun แต่อาจจะเป็นเมลิโอดัสก็ได้นะ แต่เมื่อกี้เราเห็นนะครับว่าเห็ดพิษ skill ไปแล้วก็ทะลุล้างอมตะนะครับผม นี่เห็นปะเนี่ย คือดูง่ายๆนะก็คือ skill ของไอตัวเนี้ย เอ้าเดี๋ยวนะทำไมฝ่ายตรงข้าม Ranger เยอะแปลกๆวะ ทำไมอยู่ดี Ranger เยอะอะ อันนี้งงนะอันนี้งงนะ งงอยู่นะ อย่างนี้งงนะอ้าวกูจะแพ้นะเนี่ยฮะ งงอยู่นะ ฮัลโหล โอ้โห Ranger ผมมันตายเรียบเลยครับโดนซากุระฝ่ายตรงข้ามไปนะ stun หน่อย stun หน่อยอยากเห็น คือ stun นะเห็นเว้ยแต่ไม่รู้ของใครไง แต่ว่าคือ มันมี stun 2แบบก็คือ stun แบบไม่มีอะไรขึ้นบนหัวเลยซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นของตัวไหนไง อาจจะเป็นของตัวเห็ดพิษหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบใน stage หลักอีกทีดีกว่านะเพื่อความมั่นใจของผมแล้วกันนะ นี่ก็เป็น PVP รอบแรกไปอาจจะ <laughs> เกือบแพ้นะครับผมถ้าไม่มี spell มาช่วยก็น่าจะแพ้นะครับผมอันนี้ก็ชนะไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงปึ๊บแล้วก็ปั๊บปั๊บมาตะเดี๋ยวมาดูกันว่าขึ้น stun แบบไหนนะ อ๋อขึ้น stun แบบปกติเลยนะครับผมนะฮะไม่น่าเกี่ยวกันนะ เดี๋ยวมาอ๋อ skill เป็น skill buff นะ <coughs> โทษทีฮะพอดี <laughs> สำลักน้ำลายตัวเองนะครับเสียงแปลกๆเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็ติด stun แบบนี้นะครับผมแล้วก็ buff เป็น buff หมู่นะครับผมโอเคแต่ไม่ได้ไกลมากนะไม่ได้กว้างมากแบบ แคบๆครับผมนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่น PVP กันต่อดีกว่านะ โอเคนะครับเพื่อความมั่นใจก็ให้ดูกันแบบชัดๆแล้วนะ ทีมนี้เลยละกันนะครับผมไม่ไหว <laughs> รีดีกว่า เลเวลเขาสูงนะครับก็กลัวว่าเกียร์เขาจะเยอะนะ คือตัว Ranger ธรรมดาก็จริงแต่เกียร์เนี่ยมันน่ากลัวครับทีมนี้แล้วกันนะเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง buff อมตะไป โอเค buff วิ่ง stun เห็ดพิษจัดไป มี stun ให้เห็นแต่ไม่รู้ของตัวไหนกันแน่นะฮะ <laughs> มันมี2ตัวน่ะนะครับตัว stun ผมนะ ฮะ แต่ skill buff ให้ดูชัดๆแล้วนะครับว่ามันค่อนข้างแคบนะฮะ โอเคมีการติดความสามารถ hyper อย่างนี้เราอาจจะไม่ต้องพัดนะฮะ โอเค แต่อาจจะ no item ได้อยู่นะ โอเค stun แนวหลังได้ไหมมีให้เห็น stun แต่มันไม่ใช่ stun นะมันเหมือนเป็นโดนใบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูไม่ออกนะ โอ้ยแต่เหมือนผมจะตายยังไงก็ไม่รู้ครับทีมผม นะ ทีมผมมันเหมือนจะตาย <laughs> ไม่ได้ no item เลยนะครับแบบนี้แย่จริง โอเค เห็ดพิษยังยืนอยู่นะครับผมเพราะว่ามันยืนไกลไงมันเลยยัง <laughs> ยืนได้อยู่นะ มีติด stun เห็นไหมมีแบบยืนงงในดงเห็นไหม เห็นไหมโอเคนะครับมากันต่อนะเมื่อกี้ ถ้าได้ยินเสียงรถกูยังพูดไม่ทันขาดคำเลยเฮียถ้าได้ยินเสียงรถต้องขออภัยนะครับพอดีเปลี่ยน location ในการอัดคลิปใหม่นะ พอดีเมื่อกี้แม่เข้ามานอนนะครับก็เลยไม่อยากรบกวนนะ งั้นเรามาเล่นกันต่อนะครับ stun ถามว่าติดดีไหมผมดูไม่ออกเลยว่ะ ผมไม่มีแท้งมาใช้แทนดัตจริงๆนะฮะ โอ้ยอย่างนี้ก็ดูยากนะเดี๋ยวเอาเบเรียวดัตออกดูก่อนละกันนะฮะ โอเคมาหาทีมกันใหม่นะ เมื่อกี้ไปจัดเอาเมริโอดัสออกแล้วนะครับ เพราะว่าตัวชนผมเอาใช้เป็นตัวฮิตากิก็ได้นะ มันจะได้ทดสอบด้วยว่าฮิตากิมันใช้งานได้ไหมนะฮะ ทีมนี้ละกัน โอเคมาดูนะครับ จะเป็นยังไงนะ พี่แกไม่ buff อมตะอีกฮิเมะกู ไร้ประโยชน์ <laughs> ถ้าติด stun เนี่ยก็เป็นของเห็ดพิษทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะ ตัวไหนติด stun นะครับ เห็ดพิษหมดนะ อ้าวเชี่ยฮิตากิกูยืนไม่ได้ไอ้สัส <laughs> ชิบหายละ แล้ว stun ไม่เห็นเลยฮะ โอ้โห อะไรมันจะ แย่ นี่กูถอดแค่ออกแค่ตัวเดียวเองนะเว้ย นี่มีติด stun ให้เห็นเห็นไหมเห็นไหมเหมือนโดนใบอะนะฮะ เหมือนมันไม่ได้โดน stun เหมือนโดนใบมากกว่า นี่ติด stun หมู่เห็นไหม มีประโยชน์อยู่ <laughs> เห็นประโยชน์ของมันนิดนึงอะ <laughs> นี่ไม่ได้แบบว่าใช้งานไม่ได้เลยนะ มี stun ให้เห็นด้วยนะฮะ แต่ว่า Ranger tank ผมมันค่อนข้างจะเปราะไปนิดนึงนะ ยืนไม่ไหวฮะ Ranger ผมยืนไม่ค่อยไหวนะ โอ้โหชี้อะไม่ไหว โอ้โห อะไรมันจะ ลำบากยากเย็นเลย โอเคไปตาไปตูมไป โอเค จัดการได้อยู่นะฮะ ก็ไป โอ้โห คิงกูโดนก่อนเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวมาดู stun นะครับ ติดดีขนาดไหน ใช้ทีม B บ้าง B มีแค่3ตัวเนี่ย ฮัลโหล แม่ง stun เนี่ย นี่ครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่ฮะ stun ได้นะ ไม่ใช่ stun ไม่ได้นะครับ ใช้งานได้อยู่นะ นี่ฮะ เห็ดพิษผม คือ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นโดน stun กันหมดเลยนะฮะ โดน stun กันเต็มเลย แต่ว่ามันสู้ดัตไม่ได้นะ คือดัตมันแม่นกว่า skill มันแม่นกว่า เหมือน Ranger มันเก่าด้วยแหละนะครับ แต่ว่ามีให้เห็นนะฮะ นี่เห็นไหม โดน stun กันทั่วหน้าฮะ นี่ ก็คือต้องปล่อยตัว Ranger เห็ดพิษเยอะๆนะครับผม มันถึงจะติดนะ <laughs> คือมันเน้นแบบ คือปล่อยมาแค่ 2-3 ตัวเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ติดดีอ่ะ มันต้องแบบว่าติดรัวๆครับผม เข้าใจว่า skill อ่ะ ตาสุดท้ายนะครับ ก็ยังใช้ทีมเดิมนะ ไม่เอาดัตมานะครับ ไม่ใช้ดัตนะครับผม ทีมนี้ผมขอข้ามแล้วกัน เพราะว่าตัวจัดการแนวหลังเขาเยอะไปหน่อยนะ ทีมนี้ข้ามนะครับ ทีมนี้ก็ข้ามเหมือนกันนะ ทีมนี้ ไหวไหมนะ ข้ามดีกว่านะครับ Ranger ตัวป่วนเขามีมากกว่า2ตัวนะ แบบนี้ก็ทีมนี้ละกันนะครับผม Ranger เก่า 2-3 ตัวนะ โอเคครับ มาดูกัน รอบนี้มาโฟกัสที่ skill stun นะฮะ ปล่อยไป skill แรกไม่โดนครับผม พลาดนะ missing นะฮะ ติดคำว่า miss นะครับผม แปลว่าพลาดนั่นเอง ไม่ได้ skill แม่นนะฮะ skill มันไม่ได้แม่น เห็ดพิษผม เป็นยังไงฮะ ยังมี stun ให้เห็นนะ แต่มันเหมือนมันไม่ใช่ stun อะไม่รู้มันเป็นของตัวไหนนะไอ้ skill โดนใบเนี่ย มันโดนใบข้อหาอะไรวะ ตัวผมไม่มี Ranger ที่เป็นตัวใบไม่ใช่วะ แล้วมันโดน stun หรือมัน bug หรือมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นฮิตากิฝ่ายตรงข้ามป่ะเห็นป่ะ เนี่ยมันทำหน้ามึนๆงงๆเนี่ย แล้ว Ranger ผมหายไปหมดเลย โดนจัดการนะฮะ แนวหลังผมหายนะฮะ ดัตผมก็หายเหมือนกันนะ โอเคเรา skill ไปตูมโอเค จัดการได้อยู่นะฮะ ตึบตึบตึบโอเค ชึบ ชึบโอ้โห Ranger ผม โอ้ยโอ้ยลงมาเป็นกลุ่มอยู่ลงมาเป็นกลุ่ม เทคนิคเดิมนะครับผมพัดแช่แต่ว่าจะยื้อได้ขนาดไหนนะ ทีมนี้ ไม่มีดัตในทีมไง stun มันไม่ค่อยแม่นนะฮะ ไม่แม่นเท่าไหร่นะ โอเคครับแพ้นะฮะตานี้นะครับผม แพ้ไปนะ ก็เป็นว่าอยู่ที่เวลาแล้วกันนะครับผมว่าผมจะเลิกเล่นเกมนี้ตอนไหนนะ คือผมไม่ไหวแล้วจริงๆครับผมเหนื่อยมากแล้วนะครับคือมันเล่นยากนะเกมเนี้ย มันไม่ได้เล่นยากหรอกครับผมคือถ้าไม่มีเวลาจริงๆอ่ะสำหรับผมมันไม่ไหวว่ะ งานผมเยอะนะครับสอบผมก็มีเกือบจะทุกวันเลย คือผมเรียนศิลป์คำนวณไงนะครับเรื่อง speaking เงี้ยมันสอบเกือบจะทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะ แล้วแบบเกมมันไม่ค่อยจะมีระบบที่มันอำนวยความสะดวกอะแต่พอจะใช้จริงๆก็โดนแบนอีก มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วจริงๆวะแล้วผมใช้ระบบ iOS อีกอะมันก็ไม่มี auto click ให้ผมอะ มันคือมีระบบ auto ก็จริงเว้ยแต่มันไม่มีแบบ เล่นอัตโนมัติอะแบบ play auto อะ กูต้องมานั่งกดเข้าใจปะ สมมุติว่ามี5ด่านอย่างเงี้ยคือมันมี auto ก็จริงเว้ยมี auto attack ไง auto แบบกดอัตโนมัติให้เราแต่ว่า มันไม่มีการแบบ play แบบ auto ให้อะ มันเหนื่อยนะเว้ยคุณลองเอา5สมมติมีอยู่6ด่านอย่างเงี้ยนะครับด่านหนึ่งด่านละ5อย่างเงี้ยคุณเอาไปคูณดิ ผมต้องมานั่งกดอย่างเงี้ย เข้าใจว่ามันน่าเบื่อนะเว้ย เข้าใจปะ คือเกมมันควรจะ แก้ไขสักทีอะเข้าใจไหม มันน่าเบื่อจริงมันน่าเบื่อจริงถ้าไม่มีคูณถ้ามันทำไม่ได้จริงทำคูณ4มาให้กูได้ไหม คูณ2มันไม่พอฮะสำหรับผมนะมันไม่พอว่ะมันช้าไป มันเหนื่อยนะฮะ สำหรับผมและเกมนี้มันไม่เหมาะกับผมสักเท่าไหร่นะในปัจจุบันนะมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่ผมแบบมีเวลาว่างครับผมการบ้านมันไม่ได้เยอะนะม.ปลายอย่างเงี้ยผมแม่งต้องมานั่งทำการบ้านทุกวันเลย ถ้าเทียบกับเกม7บาทอย่างเงี้ยผมแม่งไม่ต้องมานั่งกังวลเลยผมจะเล่นวันไหนก็ได้เข้าใจไหมสุดท้ายแล้วตอนรี ID เนี่ยไอตอนไม่ใช่รี ID ตอนรี rank เนี่ยกูก็ได้ ruby เท่าเดิมได้เพชรเท่าเดิมฮะไม่ได้เหมือนในเกมหานี่ถ้ากูไม่เล่นเนี่ย บางทีกูจะไม่ได้ ruby เลยด้วยซ้ำนะฮะหรืออาจจะได้น้อยกว่าเดิมนะฮะไม่เหมือนเกม7บาทที่แบบถึงกูจะไม่ตี PVP เลยสักตาหนึ่งกูแค่กดเข้าร่วมไปยังไงกูก็ได้ ruby เท่าเดิมอยู่แล้วนะคือมันแบบสมมติว่าผมอยู่ master อย่างเงี้ยในเกม7บาทอะผมอยู่ master 4 master 4เนี่ยมันจะ 40 มันจะได้เพชรประมาณ 40 ประมาณนี้แหละ ไม่ต่ำกว่านั้น แล้วเวลาเรา re-rank เนี่ย ผมก็จะยืนอยู่ลีก Master 4 อย่างนั้นอะ คือไม่ตกเข้าใจปะคือผมจะยืนอยู่ที่เดิมเว้ย ไม่ตกไปไหน ยกเว้นว่าผมจะขึ้น Master 1 Master 2 Master 3 อย่างเงี้ย ถ้าผมแบบ re-rank เนี่ย ผมก็จะตกไป Master 4 แต่จะไม่ตกไปน้อยกว่านั้นแหละ ผมก็จะได้ ruby ไม่ใช่ ruby ครับ ในเกมเรียกเพชร ในเกมนั้นเรียกเพชรนะ ก็ได้เท่าเดิม ผมก็สามารถสะสมอย่างเงี้ย ดองเพชร เอาไว้สุ่มกาชาได้ในอนาคตเข้าใจไหม ไม่เหมือนในเกมหานี่ที่แบบกูต้องมานั่งเล่นทุกวัน หรือบางทีถ้ากูแบบไม่ได้ตัวดีๆกับเขาอย่างเงี้ย ผมก็สู้เขาไม่ไหวเว้ย คือไอ้ข้ออ้างสายฟรีเนี่ย คือมันใช้ได้แต่มันต้องใช้เวลาเว้ย แต่ว่าในปัจจุบันผมทำช่อง YouTube มาเนี่ย ผมต้องการให้ช่องมันไปได้ต่อไง ถ้าผมต้องมาจมปักอยู่ไอ้เกมเนี้ย เมื่อไหร่กูจะมีคอนเทนต์สักทีก็ได้ไหม คอนเทนต์ผมก็มีแค่แบบ 1 วันกับเกม LineRangers รีวิวเรนเจอร์ที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ย ผมทำได้แค่นี้จริงๆฮะ บอกข่าวสารนะมันไม่ค่อยมีอะไรให้บอกหรอกฮะ เกมนี้มันไม่ค่อยมีข่าวสารอะไรสักเท่าไหร่นะ ยกเว้นเรื่องของการ spoil collabo ผมก็ไม่อยากทำแล้วนะครับ เพราะว่าก็เกรงใจในส่วนของเจ้าของอนิเมะหรือเจ้าของที่แบบเขามาซื้อหุ้นส่วนนะเข้าใจไหม ผมก็ไม่อยากจะไปก้าวก่ายในตรงนั้นด้วยนะครับ ก็ขอโทษแล้วกันนะครับผมที่ในอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนไป แต่ว่าผมหวังว่าท่านผู้ชมจะยังติดตามผมอยู่ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าไม่ชอบจริงๆก็สามารถกด unsub ได้นะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ว่ากันนะครับ